สวัสดีค่ะ วอกแวกวอกแวกนะคะ ในคลิปนี้เนาะก็จะเอาวิถีของเด็กบ้านๆเด็กผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่งนะคะ มาให้ดูว่าวิถีชุมชนคนชนบทอย่าง Mui Rui นะคะเขาทำอะไรกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงส่วนนั้นนะคะ เช้าวันนี้นะ มุ้ยก็ เข้ามาในร้านตามเดิมค่ะ ตามสภาพนั่นคือมาเปิดร้านนะคะ เปิดเครื่องชงอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้มุ้ยก็มาเปิดน้ำใส่ถังไว้นะคะ เพราะว่าอะไรช่วงนี้เขาทำถนนนะเนาะแล้วก็ตรงข้างถนนนะคะ จะมีการขุดเจาะเพื่อที่จะ เอาท่อน้ำลงไปใส่ไว้นะคะ เป็นท่อใหญ่ๆทุกคน แล้วคราวนี้ ที่หมู่บ้านตามต่างจังหวัดก็จะ ก็จะเป็นน้ำประปานะคะ เป็นเป็นหอประปาเนาะ คราวนี้มันก็จะต้องมีการตัดน้ำเพื่อที่จะทำท่อ คราวนี้น้ำก็จะไม่ไหลในช่วงระหว่างวันตั้งแต่เช้าไปจนถึงช่วงเย็นเนี่ย เราก็จะไม่มีน้ำใช้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมุ้ยก็เลยมาทำการเปิดน้ำ ใส่ในถังเล็กเพื่อที่จะย้ายมาถังใหญ่นะคะ ต้องขออภัยในความแบบผ้าเช็ดมือสีเป็นๆนี้นะคะ อ่ะคราวนี้วอกแวกวอกแวกวอกแวกของเรานะคะ เราจะทำอะไร ไม่รู้ใครจะดูนะคะ แต่ก็แบบขอให้ได้ถ่ายไว้ก่อนนะคะ ตามประสีภาษาของ Mui Rui นะคะ อ่ะ อ่ะขออนุญาตตั้งก่อน ตั้งกล้องก่อนนะคะ จะเห็นหน้าชัดไม่ชัดไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นในร้านเล็กๆนะคะ ในร้านเล็กๆในชุมชน ในหมู่บ้านที่มุ้ยอาศัยอยู่นะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟร้านน้ำปั่นนะคะ ที่มันยกระดับ ยกระดับขึ้นมาจากร้านกาแฟซุ้มตั้งมาเป็นเหมือนคาเฟ่เล็กๆ จะว่าคาเฟ่ไหมมันก็ไม่ใช่คาเฟ่ที่แบบเต็มตัวอะไรสักเท่าไหร่กันเชียวนะคะ เดี๋ยวมุ้ยไปเอานมไปเอากาแฟก่อนเนาะ เช้านี้เราก็มาหากาแฟกินกัน ในระหว่างนั้นเราก็เปิดน้ำใส่ถังไว้นะคะ โอ้ต้องขออภัยในความแบบหน้าสดหน้าอะไรของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เออจริงๆจริงๆมุ้ยทำเป็นกาแฟไอ้นี่ไว้แล้วเนาะ สกัดช็อตไว้แล้วก็แช่เย็นไว้ ก็มีอยู่แล้วนะคะ เราก็มาผสมน้ำร้อนเข้าไป ก็เป็นกาแฟดำค่ะ ตอนเช้าๆก็จะดื่มง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร คลิปนี้ก็จะคุยไปเรื่อยๆ คุยหลายๆ คุยยาวๆนะคะ ตามภาษีภาษาให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามกันใหม่ๆนะคะ มุ้ยขอแนะนำตัวก่อนนะคะ มุ้ยชื่อมุ้ยนะคะ หรือ Mui Rui แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ เป็นคนอีสานบ้านเฮานะคะ เป็นคนจังหวัดอุดรธานีอยู่อำเภอกุมภวาปีเนาะค่ะทำความรู้จักกันไว้นะ ปัจจุบันนี้ก็อายุ สามสิบสาม ปีย่าง สามสิบสี่ ปีนะคะ ใครอยากจะติดตามเพื่อที่จะดูไลฟ์สไตล์ว่า ในแต่ละวันนะคะ เด็กคนนี้ทำอะไร ช่อง Mui ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับพวกวิถีชีวิตของคนในชุมชนบ้านๆบ้านนอก Mui ก็อยากจะถามความคิดเห็นของแต่ละผู้แต่ละคนนะคะ ที่มาติดตามเนาะ follower ทุกๆคนนะคะ หรือคนที่มากด subscribe กันไว้ในช่อง YouTube ของ Mui นะคะ ก็คือ Mui อยากจะถามว่าอยากจะให้ Mui ทำ vlog หรือว่าทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทำเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรบ้างที่คนเมืองหรือคน ต่างที่ต่างถิ่นอยากจะเห็นในทางภาคอีสานนะคะ คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาน้ำออกจากไอ้นี่ก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง นะและดิฉันก็ยังยังคงหาที่ตั้งโทรศัพท์อยู่ค่ะ ก็ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะเช้าเนี้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้ำว่าด้วยเรื่องน้ำนะคะ ทุกคนน้ำที่หมู่บ้าน Mui เนาะมันก็เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนั่นแหละอ่าตามวิถีชนบท มันก็จะไม่ค่อยได้ใสอะไรสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือเรามองจากจากใน ในถังที่ Mui รองน้ำไว้เนาะ มันก็จะเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะแบบใสพอใช้ได้อยู่ แต่ถามว่าน้ำมันสะอาดมากไหม มันไม่ได้สะอาดอะไรมากหรอกค่ะทุกคน ด้วยความที่ว่าน้ำประปาหมู่บ้านที่ Mui อาศัยอยู่นะคะ มันจะมีความเป็น หินปูนนะคะ อาบแล้วมันก็ จะยังไงอะ่ะ มันก็ไม่ค่อยจะดีต่อผิวเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็ใช้ไปนะเนาะดีกว่าเราไม่มีน้ำใช้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ คราวนี้พอมันพอเหมือนแบบว่า มันเป็นหินปูน มันมีความเป็นหินปูนสะสมอยู่เยอะๆมากๆนะคะ คราวนี้ เวลาที่เราล้างเครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ ล้างพวกอ่าพวกจานชามแก้ว หรือ ภาชนะที่มันเป็นเป็นเหล็กเป็น แก้วอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะมีคราบติดอยู่ ซึ่งมันไม่สะอาด เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราล้างเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะต้องรีบใช้ผ้าแห้งเนี่ย เช็ดน้ำออกจากภาชนะนั้นนะคะ จานชามเรามันก็จะได้แบบสะอาดยิ่งขึ้นนะคะ เพราะถ้าเราไม่เช็ดมันก็จะเป็นคราบแบบนั้นแหละ ซึ่งมันดูแล้วมันมันมันเหมือนกับว่ามันมันไม่สะอาดในการที่จะเอามาใช้ใส่อาหารอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยว Mui เทน้ำลงในถังก่อนนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนสภาพน้ำที่ว่า Mui ลองใส่ในถังแล้วนะคะ แล้วทุกคนดูดูคราบอ่าคราบขาวๆนะคะ ที่ติดตามขอบถังนะเห็นไหมนั่นคือคราบหินปูนนะคะ พอนานวันไปอ่ะถ้าเราไม่ขัดใช่ไหมมันจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมันจะจับตัวกันเป็นแผ่นเลยค่ะ มันจะมีอยู่ช่วงที่ว่า Mui กลับมาอยู่บ้านแรกๆเนาะ แล้วคราวเนี้ยตามขอบผนังห้องน้ำที่บ้านนะคะ มันจะมีคราบหินปูนที่แบบว่าเขาเกาะตัวกันเป็นแผ่นเลย แล้วทุกคนดูนะคะ ดูดิ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถามว่าน้ำใสดีไหม ก็ใสค่ะ ใส แต่มันเป็นคราบหินปูนนะคะทุกคน เราอาบแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ใช่ว่าจะดีนะคะ บางที่ก็เหมือนแบบใส่คลอรีนหรือใส่สารส้มเยอะเกินไปน้ำก็จะเหนียวนะคะ อาบแล้วก็เป็นระคายเคืองเนาะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะ สาธารณูปโภคอุปโภคใน ใน ชุมชนเล็กๆนะคะ ทางทางภาคอีสานของจังหวัดหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ขยับขยายนะคะ โยกย้ายกันมาตรงนี้ เดี๋ยวไปวอร์มเตาอบไว้แป๊บหนึ่งว่าเช้าวันนี้นะคะ เราจะทำอะไร กลับมาแล้วค่ะ มานั่งคุยกันดีๆดีกว่านะคะอ่ะขอพูดเป็นภาษากลางนะคะ จะได้แบบว่าฟังกันได้เข้าใจง่ายๆเนาะ ตอนนี้นะ มุ้ยก็นั่งอยู่ในร้านของมุ้ยเองนะคะ แล้วคราวนี้เราจะทำอะไรรู้ไหมคะ เช้านี้มุ้ยจะมาอบไล่ชื้น อบไล่ชื้นอะไรเอ่ย อบไล่ชื้นอ่า ไอ้เจ้าตัวกากกาแฟนะคะ ที่เราเคาะออกจากบัตเก็ต หลังจากที่ว่าเราขายกาแฟในแต่ละแก้วแต่ละแก้วเนาะ ก็จะมีการเคาะเอา เคาะเอากากกาแฟตัวเนี้ยออกมา คราวนี้มันก็จะมาบี้เขาแบบนี้นะคะ ให้มัน ให้มันแหลก เนี่ย ไอจะคลิไอจะขยี้อยู่ให้แหลกคือ เออ เออ ประมาณนั้นแหละนะคะ นะคะ คลิปนี้ก็คุยกันสบายๆนะคะ เหมือนเพื่อนมาเล่ามาเม้าท์มอยมาอะไรอะไรให้เราฟังนะคะ อ่า อันเนี้ยมุ้ยก็จะเอาไปอบไล่ชื้นเพื่อที่จะมาแพ็คใส่กล่องหรือแพ็คใส่ถุงนะคะ ไว้ให้ลูกค้าที่มาซื้อกาแฟหรือมาซื้อน้ำปั่นที่ร้านมุ้ยนะคะ ได้เอาไปใช้งานนะคะ จริงๆกากกาแฟมันมีประโยชน์หลายสิ่งอย่างมากมายเลย เพียงแต่ว่า เราจะนำไปทำอะไรในในแบบที่เราชอบในแบบที่มันเป็นเรานะคะ แล้วแต่เราได้เลย แต่ส่วนใหญ่มุ้ยขี้เกียจเอาไปขัดผิวนะคะ มุ้ยก็จะ เอามา อบไล่ความชื้นแบบนี้นะคะ สักสองสามรอบก่อน แล้วคราวนี้ก็จะมาแพ็คใส่กล่อง แล้วก็มาวางให้ลูกค้าหยิบไปใช้ได้เลยนะคะ แจกฟรีค่ะ ไม่ขายหรอก จริงๆจะขายได้ไหม ขายได้แหละ ถ้าเราจะขายก็จะขายแบบสิบบาท ยี่สิบบาท อะไรประมาณเนี้ย มุ้ยจะชอบแบบขยี้ขยี้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปอบอบแล้วคราวนี้ก็มาเอาไปโรยตามกระถางต้นไม้นะคะ ไปโรยตามกระถางต้นไม้หรือตามแปลงผัก เพื่อที่จะไล่มดไล่แมลงนะคะ มันก็จะมีความแบบเป็นกลิ่นฉุนๆ เหมือนพวกยาเส้นอะไรพวกนี้เนาะ แต่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก มันก็สามารถที่จะไล่พวกอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวทาก หรือแม้แต่หอยทาก หรืออ่า มุย มุยบ่มั่นใจนะคะ ทุกคน มุยบ่มั่นใจว่าภาษาไทยในภาษากลางนะคะ เอิ่น เอิ่นแมงชนิดนี้ว่าอีหยัง อ่าแต่ว่าทางอีสานบ้านมุ้ยนะเอิ่นว่าแมงลิ้นหมาเนาะค่ะเออเขาเรียกว่าแมงลิ้นหมาไอ้ที่มันจะเป็นตัวตัวที่แบบแบนๆน่ะจะเป็นคืบๆอ่ะตัวใหญ่ๆเวลาที่แบบเขาเดินไปไหนมันก็จะมียางเป็นรอยไปนั่นน่ะมันจะประมาณนั่นแหละไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไรนะคะ ใครที่เป็นคนภาคกลางรู้ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะคะเพราะบางเทื่อก็เหมือนแบบถ้าจะให้แปลภาษาอีสานเป็นภาษากลางก็ก็ยุ่งยุ่งอยู่นะคะเออไม่ไม่รู้ว่าจะแปลได้สละสลวยไหมนะคะต้องรบกวนถามผู้รู้นะคะ อ่ะ คราวนี้อันนี้ก็จะเป็นกากกาแฟที่ว่า เราบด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 บี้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 ขยี้แล้วนะคะมันก็จะประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเอาหน้าตาให้ดูเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะคราวนี้มันก็จะมาเทใส่ถาดใหญ่นะคะทุกคน เทใส่ถาดใหญ่แล้วก็จะเอาไปอบไล่ชื้นในเตาอบอีกทีนึงนะคะ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เราไม่อบไล่ชื้นไม่เอาไปตากแดดหลายๆรอบนะคะ มันก็จะเก็บไว้ใช้ได้ไม่นานเพราะว่าแป๊บเดียวมันก็ขึ้นรา เอาเข้าเตาอบไปแล้วเรียบร้อยนะคะอบไล่ชื้นสักนานๆหน่อยสักประมาณยี่สิบนาที มันจะเก็บได้นานนะคะเวลาลูกค้าเขานำไปใช้ อาบน้ำลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เราก็จะมาแพ็คกากกาแฟใส่ในซองเล็กๆนี้นะคะทำไมมุ้ยถึงว่าแพ็คใส่ในซองเล็กๆรอบที่แล้วอ่ะมุ้ยแพ็คใส่ในกล่องคราวนี้ มัน เขาจะว่ายังไงอ่ะฮึมันปลิวออกไปจากกล่องนะคะเวลาที่ลูกค้าน่ะเขาหยิบขึ้นมาดูนะคะก็จะมีการแบบตะแคงกล่องเนาะมันก็เลยแบบว่า ร่วงหล่นออกไปคราวนี้มุ้ยก็เลยจะมาแพ็คใส่แบบนี้นะคะในปริมาณที่แบบว่าพอสำหรับขัดตัวหนึ่งครั้งหรือว่าเอาไปโรยอะไรนะคะแล้วก็จะใส่ซองที่แบบว่ามันเป็นซองแบบ ซองแบบ ใส่คุกกี้นะคะที่แบบมีเทปกาวปิดแบบนี้นะคะ มันก็จะหยิบง่ายสะดวกขึ้นนี้นะคะใครอยากได้แบบสี่ห้าซองสิบซองอะไรก็เอาไปเลยค่ะให้ฟรีค่ะดิฉันไม่ขายค่ะคุณ อืม หลายคนนะคะแบบอาจจะยังไม่รู้เนาะว่ากากกาแฟมันมีประโยชน์อะไรนะคะ Mui ก็จะบอกตามที่ Mui รู้นะคะอ่า มันก็ใช้ประโยชน์ได้ได้หลายสิ่งอย่างอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเอาไปโรยตามแปลงผักนะคะ หรือตามกระถางต้นไม้เพื่อที่จะไล่มดไล่แมลงไล่พวกทากหรือหอยทากอะไรต่างๆพวกนี้นะคะมันจะมีกลิ่นฉุนนะคะทุกคนแมลงอะไรก็จะไม่มารบกวนต้นไม้หรือแปลงผักเรานะคะส่วนมุ้ยนะคะมุ้ยเคยเอาไปโรยในกระถางต้นไม้แล้วเพราะว่าตอนนั้นคือหอยทากแล้วก็ไอ้เจ้าตัวทากนะมันมากินใบต้นไม้มุ้ยนะคะผลปรากฏว่าเราเอากากกาแฟเนี่ยไปโรย รอบรอบๆกระถางต้นไม้นะคะคราวเนี้ย เขาเอิ้นว่าหยังเกาะแม่บ้านเฮาน่ะจะเอิ้นว่าแมงลิ้นหมาแม่นบ่ค่ะบัดที่นี่นะมันก็จะแบบคายยางแล้วก็ตายนะคะขดหลองของแรงแข็งนะคะงอแล้วงองแรงแง่งอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนอืมส่วนใครนะคะที่แบบว่าไม่อยากเอาไป โรยกระถางต้นไม้ก็สามารถที่จะเอาไปผสมกับน้ำผึ้งโยเกิร์ตหรือว่านมหรือว่ามะขามเปียกหรือว่ามะนาวนะคะในการขัดผิวขัดตัวก็ได้ค่ะอืมพอขัดแล้วเนียนดีดีนะคะทุกคนผิวเนียนขึ้นนะคะแต่ก่อนก็ขยันทำอยู่แต่หลังๆมาเอ้ยขี้เกียจเหลือเกินเธอไม่ต้องทำนะคะไม่ต้องสวยค่ะชาตินี้ดิฉันไม่ต้องสวยอะไรกับใครเขาหรอกค่ะคุณก็อยู่ผู้ให้แบบแบบเราๆนี่แหละค่ะแบบที่ว่าเออธรรมชาติสร้างมานะคะสร้างมาชาติหนึ่งก็ยังไม่สวยอะไรประมาณนี้แกงตัวเองแล้วหนึ่งบูบี้ไปแล้วหนึ่งนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ Mui Rui นะคะ มุย ไม่ได้แบบมีสาระอะไรจนเกินไปนะคะบางเรื่องก็รู้บางเรื่องก็ไม่รู้นะคะก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็มาทำคลิปคุยกันพูดคุยสนุกสนานอะไรกัน <coughs> ที่แรกมุ้ยใส่ประมาณสองช้อนสองช้อนครึ่งครึ่งนิดนึงนะคะ เอ้ยสองช้อนเฉยๆค่ะ มันมันดูเหมือนมันได้นิดเดียวอะเนาะคราวนี้ก็เลยเพิ่มขึ้นมาเป็นสองช้อนครึ่ง ก็ก็พอเหมาะพอดีอยู่ค่ะ อันนี้สำหรับที่ว่าลูกค้าเขาจะเอาไปขัดตัวขัดผิวนะคะ ใส่ซองเล็กๆแบบนี้นะคะ just for you น่ารักมากเลยเห็นไหมคะ เล่นค่ะเธอเล่น วอกแวกวอกแวกวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะก็มา อ่า ลงมาเปิดร้านตามปกตินั่นแหละค่ะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ลงมาเปิดร้านตามปกติแล้วแล้วก็มา แพ็ค ไม่ไม่ใช่แพ็คสิต้องบอกว่ามาอบกากกาแฟนะคะไล่ชื้น สาเหตุอะไรที่เราเอากากกาแฟไปไล่ชื้นนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มุ้ยเคยเอาไปตากแดดแล้วนะคะเอาไปตากแดดคราวนี้เหมือนแบบว่าเขาจะไม่แห้งดีนะคะ มันก็เลยทำให้กากกาแฟที่เราเอาไปตากแดดนะมันมันยังมีความชื้นอยู่พอเราเอามาเก็บเนี่ยมันเก็บได้ไม่นานนะคะแล้วมันก็เป็นราขึ้นมานะคะเลยทำเลยทำให้มุ้ยเนี่ยเปลี่ยนวิธีจากการเอาไปตากนะคะเอามาอบไล่ชื้นแทนบวกกระทั่งกับว่าณปัจจุบันเนี่ย ฝนมันตกทุกวันนะคะถ้าเราจะตากแดดมันก็ไม่มีแดดให้เราตากเนาะก็เลย เอามาอบไล่ชื้นดีกว่าก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าพอมาใส่ซองแบบนี้ก็น่ารักนะทุกคน เวลาที่เราจะไปใช้เนาะเราก็เทใส่ในถ้วยในภาชนะที่แบบว่าเราผสมอะไรไว้ อันนี้สำหรับคนที่เอาไปขัดตัวนะคะ ส่วนซองเนี่ยถามว่ามุ้ยเอามาจากไหนนะคะ มุ้ยซื้อมาจากอ่า Shopee นะคะ ในในแอปส้มนั่นแหละ สั่งว่าจะเอามาใส่คุกกี้ แต่แล้วคราวนี้เหมือนแบบว่าตอนที่เราสั่งอ่ะ เราดูไซส์ไม่ดีนะคะ มันก็เลยมีขนาดเล็กกว่า ขนมที่เราทำ ก็เลยเอามาผันแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น โดยการ โดยการเอามาใส่เหรียญบ้างนะคะอ่าเพราะว่าเวลาที่เราทอนออกไปเนี่ย ทอนครั้งละห้าบาท ครั้งละสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาใส่เหรียญบาท แล้วก็มาใส่กากกาแฟนะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบนึง เหมือนมีเพื่อนมานั่งเมาท์มอยใช่ไหมคะทุกคน vlog นี้นะคะ วอกแวกนะคะ วอกแวกสไตล์สาวชาวบ้าน สไตล์คนบ้านนอก <laughs> ถามก่อนว่าใครจะดูไม่รู้ ใครดูคนนั้นล่ะค่ะ เออ ถ้ามีลูกค้ามามุ้ยก็จะต้องได้แบบไปขายน้ำให้ลูกค้านะคะ แต่พูดถึงว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าก็ มาซื้อกาแฟแล้วมุ้ยก็ทำไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คิดว่าจะปิดคลิปตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยแบบโอ้ไม่ดีกว่าไม่ปิดดีกว่ามาเม้ามอยต่อนะคะเม้ามอยแล้วก็ทำอะไรอะไรไปนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะยาวยืดเยื้อนะคะ มุ้ยจะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนที่รับชมคลิปให้ Mui Rui จนจบนะคะ มุ้ยก็จะแพ็คกากกาแฟต่อไปนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อ่าหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe อ่าแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่ Mui Rui ลงไปนะคะ แล้วเราก็มาพบกันในคลิปหน้าว่ามุ้ยจะพาทุกคนไปทำอะไรนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย